น้องได้เท่านั้น
ขยับชิดไมค์หน่อย
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดี
วันนี้
สวัสดีค่ะ
ดังๆเลย
สวัสดีค่ะ มากับเอนี่ด้วยแต่ว่าน้องติดพุงนิดหน่อย
เอาเลย
เป็นไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
โหดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานเปิดตัว Oppo Series ใหม่นะคะ แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้พาลูกมา วันนี้ให้ลูกติดป้าย Oppo ด้วย ตรงนี้ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ใช่เขาธีมสีเขียวก็ใส่หูเขียวมา ใช่เลย
ดูที่ได้ด้วย
ยังว่างอยู่นะคะน้องเอนี่
ออกงานคู่กันใครดูแลใคร
อาจจะเป็น <laughs> หนูต้องดูแลเอนี่ไง ใช่เพราะเขายังแบบเด็กน้อยอยู่ แล้วก็มีน้องเพิ่มพูนมาช่วยดูแลด้วย ใช่ค่ะ
ก็คือเราสองคนดูน้องเพิ่มพูน
คือเพิ่มพูนดูแลเรา
เอาดูแลเราด้วย
<laughs> ใช่ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่าใช่
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องโทรศัพท์เป็นไงบ้างกับนวัตกรรมใหม่ๆที่
โหก็คือชอบมากๆ มีฟีเจอร์หลายอย่างให้ได้เล่นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบเซลฟี่ที่แบบว่าเป็น ultra wide ที่ถ่ายได้ถึง 0.6 เท่าเลย ก็คือถ่ายเอนี่ได้แบบทั้งตัวเลยนะคะ หนูภูมิใจมากๆ เพราะปกติเซลฟี่กับลูกแล้วมันแบบเห็นแค่เนี้ย เห็นแค่นี้ใช่แต่ว่าตอนนี้เราถ่ายลูกได้เต็มตัวแล้ว พร้อมกันได้แล้วใช่ แล้วก็มีฟีเจอร์อีกก็คือ Pop Out เป็นฟีเจอร์ที่แบบ Gen Z น่าจะชอบ ค่อนข้างที่จะแบบเก๋มีสไตล์แบบป๊อปเอารูปภาพป๊อปออกมา
ให้เราฝากกับนวัตกรรมใหม่
ก็ต้องฝากด้วยนะคะ Oppo Reno 15 Series 5G นวัตกรรมใหม่ ถูกใจ Gen Z แน่นอนรับรองซื้อไปไม่ผิดหวัง
ๆ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
คุณธีร์ใช่ไหม ตอนนี้ก็
ครับเป็นไงลูก
โอ้ยน้องพลับ EP ล่าสุด EP 8 ใช่ไหมคะโอ้ยดีใจหนูรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่หนูภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสแบบ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ ดีใจมากๆเลย เพราะว่ากระแสตอบรับก็ดีมากๆ พี่ๆทุกคนทั้งทีมงานทั้งนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆจริงๆ
พี่ถามระหว่างถ่ายทำเราหลุดไหมขำไหม
พี่ ตลอดอ่ะ
เอาสิ่งในหัวพูดมาเลยพี่อยากฟังลูก
คือทุกครั้งที่หนูจะเข้าซีนหนูจะเข้ากับพี่เจเจ
โอ้โห
กับแม่ก๊อตจิ
อืม
<laughs> คือหนูจะเป็นเหมือนแบบเป็น triple เป็นแบบว่าเป็นแก๊งสามคนนี้ แล้วหนูเป็นคนที่เส้นตื้นมาก แล้วทุกครั้งที่จะเข้าก็จะเข้ากับสองคนนี้ หนูต้องแบบกำจนมือเปียกอะแบบว่ากั้นแบบ อย่างเงี้ยใช่เหมือนฝึกความอดทนไปในตัว
กั้นยังไงบ้างกั้นยังไงบ้าง
คือหนูต้องร้องเพลงในหัว แบบเป็นเพลงอื่นตลอด My name is Annie ในหัว ใช่จะได้ไม่แบบไปจิตรู้กับใช่เพราะเขาจะแบบอยู่ข้างๆแบบเฮ้ยเฮ้ยเขาจะ react ใหญ่ ใช่เขาเก็บทุกเม็ดเขาเล่นละเอียด เราก็เลยต้องฮึบกับคุณธีร์ด้วยเหมือนกัน บทเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ แล้วเราเวลาเจอเขาเราต้อง เราต้องคีปกลัวคุณธีร์อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วอย่างพี่กอจิเขา
ใช่
improvise มา เจเจ improvise มา
โอ้เสมอค่ะสองคนนี้
แล้วเราเป็นไงเราอยู่ตรงกลางระหว่างที่เขาเถียงข้ามหัวเราไปเรามันจะต้องตามยังไง
คือเขาอะสามารถเล่นได้แต่บทของหนูอะคือต้องกลัว
อ่าใช่มันจะต้องแบบว่าเป๊ะเป๊ะ
ต้องเป๊ะต้องแบบต้องไม่หลุดตลกเลยต้องแบบกลัวแล้วก็คือต้องมีสมาธิมากๆจริงๆค่ะอันนี้คือความท้าทายอย่างมากอย่างหนึ่งเลยในซีรีส์เรื่องนี้
อืม อืมอืม
ได้มี dialogue ที่เดียวสนใจเราไหมเพราะเราก็เคยเรียนเดียวได้เดียวบ้างยัง
หนูว่ามีแต่ยังไม่ถึงแต่มันมานิดเดียวแต่หนูภูมิใจละ
อ่า
ได้ทำแล้ว
<laughs> ได้ทำแล้วแต่เดี๋ยวต้องรอดูค่ะต้องรอดูว่า
อืม
หลายๆคนบอกว่า EP ที่ผ่านมาเราเหมือนน้องของ
ตอนไหนที่สอง คุณที
พี่เทียน
อ๋อคุณพี่เคียนมากกว่า
มากกว่า ใช่ดูเข้ากันพรึบเลย
อ่า อาจจะใช่ ตอนนี้เรามีพี่ชายสองคนแล้วไง ใช่ ตอนนี้เรามีพี่ชายสองคน แต่ว่านิสัยเราอาจจะแบบค่อนข้างซีกับพี่เคียนเลยล่ะ เพราะว่าพี่ชายเราจะนิ่งๆใช่
อืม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 
อันนี้คือนอกบท นอกบทไหมอันนี้คือ
<laughs>
improvise ไหม
ให้เดาให้เดา
แล้วเราไม่หลุดไหมล่ะ
จริงๆ
อ่ะ
จริงๆมันมีมากกว่านี้อีกนะคะ คือมันมีซีนที่แบบเขาจิ้มแบบไอ้อย่างนี้ใส่ด้วยแต่เขาไม่ใช้
เออ ไม่ใช่
<laughs> มันตลกเกิน
เออที่เวลาคุณทีพูดมาเรามีหลุดไหมเก็บไม่อยู่ไหมเพราะว่าคิดว่าคนจะมีคนแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นซีนล่าสุดดราม่าที่เล่นไปอ่ะไม่หลุด เพราะว่า คือพี่ปอนอ่ะเขาก็ส่งให้ดีแบบว่าเขาเป็นคนทีในเวอร์ชั่นที่อ่อนโยนถึงคำจะเบียวแต่การสื่อสารของเขามันแบบ มันทำให้เรารู้สึกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นซีนอื่นๆที่มัน ซีนที่เขาต้องมาดุแบบลูกทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
อืมจริงๆพอเราดูมา8 EP เราคิดว่าปอนเล่นเป็นคุณทีหรือคุณทีเล่นเป็นปอน
<laughs> อ่าจริงๆรู้สึกว่าคุณทีกับพี่ปอนคือคนเดียวกันมากกว่า คล้ายๆเรียกว่าอะไร
ยังไงมันเหมือนกันตรงไหน
ความเบียวไงล่ะ <laughs> ความแบบ
เออเออ
คำพูดบางอย่างหรือแบบว่าจริงๆอ่ะมันจะมีช่วงพักเบรกแล้วบางทีหนูจะไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของก็จะแบบอันนี้เท่าไหร่ครับ น้ำเสียงคุณทีอ่ะเป็นแบบเหมือนอินโรนิดนึงใช่ค่ะ
เออ เออ
แล้วจังหวะอ่ะเรื่องพี่พีทพูดค้าขากับเราเนี่ย
เออเป็นไงบ้าง
มันยังไง
พูดจริงๆในนิยายเขาจะหวานกับน้องสาวมากเขาจะแบบพูดค้าขาเพราะว่าเขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาทะนุถนอมกันมาก
อืม
แล้วตัวเราฟังเหมือนตัวเราเขาฟัง
อืม แอบ ขำๆนิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่เพราะสมมติเราคุยกับพี่ชายพี่อะไรเราจะแบบเราจะเป็นแบบเฮี้ยวๆเลย
อ่า
ใช่แต่ก็มันก็สัมผัสได้ถึงความแบบความพี่พีชกับน้องพลับจริงๆว่าเขาต้องใช้ภาษานี้กันจริง
อย่างช่วงที่ผ่านมาเราดูหน้าภูวินรู้สึกไงว่าเพราะหน้าเขาเก่งมากถึงจะหลุดขำแต่ต้องแบบ
ต้องฝืน
เออมันรู้สึกไงเพราะว่าหลายคนจับ react ว่าหน้าเก็บไม่อยู่เหมือนกัน
ๆตอนเขา
จะหลุด
อืม ก็ต้อง คือเขาก็เลี่ยงไม่ได้เนอะเพราะว่า
เขาต้องเข้าด้วยกัน
<laughs> ใช่เขาเลี่ยงไม่ได้อะก็ หนูนับถือเขาเขาเป็นคนที่หลุดน้อยที่สุดในความคิดหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเขาแบบมีสมาธิมากๆ
อืม อืมอืม
ก็เลยแบบเฮ้ยแบบเก่งอะในการที่แบบหรือเขาอาจจะชินแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเขาเข้าซีนบ่อย
หรือว่าเขา
กับ
เขาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันมานาน
อ๋อใช่เขาอาจจะอยู่ด้วยกันมานานไงเขาแบบรู้นิสัยกันมากแล้วอืม ใช่ไหมคะอีนี่ อ่า
พี่ขอถามเรื่องหนึ่งเรื่องที่เอมมี่โดนเรื่อง
เรื่อง เอมมี่ ซาแซง
ซาแซง
อ่
เป็นไง
หนู
า
บ้างเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ
เห็น มันน่า
ตกใจเลยอยาก
มันประชิดตัวมาก
ถ้าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาได้มาเล่าเรา
คือหนูก็เห็นคลิปพร้อมทุกคนนั่นแหละใช่ก็เห็นคลิปพร้อมทุกคนว่าแบบ เออมีการเข้าถึงตัวอะไรเงี้ยแต่
ใกล้ชิด
ใช่จริงๆหนูก็บอกพี่มี่แบบเดินออกมาเลยเดินออกมาเลยแบบคือเขาเป็นห่วงเขาส่งหนูเข้าไป
หมายถึงว่าหนูเห็นในเหตุการณ์หรือว่าหนู
<laughs> หนูไม่อยู่หนูไม่อยู่ค่ะใช่แต่หนูเห็นคลิปแต่หนูแบบสงสารพี่มี่มาก
หนูเห็นคลิป
สภาพจิตใจตอนนี้เขาเล่าให้เราฟังหรือว่าคุยกัน
เพราะว่าหน้า
อืม
ตระหนก
เขาเสียไปเลย
ใช่ก็เหมือนเขาก็ตกใจแหละเขาก็เหมือนแบบตกใจ ใช่เพราะว่าเข้ามาแบบประชิดอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เวลาเขาไปไหนมาไหนตอนนี้เขามีความหวาดระแวงหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จริงๆมันก็ การกระทำแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนเกิดความแบบ
หวั่นแวง
ทรมานิดนึงเนาะใช่คือหนูก็ไม่รู้เหตุผลคือหนูว่าจริงๆไม่มีใครอยากขึ้นชื่อว่าเป็นซาแซงหรอกคือแบบแต่ละคนมันก็คงมีเหตุผลของเขาแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าเหตุผลที่จะเข้าไปถึงตัวศิลปินนะมันแบบมันทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่าก็อยากให้แบบ ช่วยกันคิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วช่วงนี้เราระมัดระวังตัวกันยังไง
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จริงๆก็มีพี่ๆค่ะทุกคนคอยแบบ คุ้มครอง <laughs> เรียกว่าอะไรคอยแบบว่าอยู่ข้างๆพวกเรา
ดูแลใกล้ชิด
ดูแลใกล้ชิดใช่ค่ะ
ถ้าเป็น part ของบอนนี่ถ้าเจอเหตุการณ์นี้เรามีวิธียังไง
รับมือยัง
คือส่วนตัวหนูไม่เคยเจอแต่ว่าก็ไม่อยากเจอแต่หนูเชื่อ
แจ้งไว้ก่อน แจ้งให้ทราบก่อน
ใช่แจ้งให้ทราบแต่หนูเชื่อว่า หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละน่าจะแบบว่า ไม่มีใครอยากเป็นซาแซงหรอกใช่น่าจะแบบรู้แหละว่า เขาว่าการที่มาทำแบบเนี้ยมัน ศิลปินไม่ได้มองคุณแบบ ในสิ่งในทางที่ดีอยู่แล้วอะถ้าเราอยากทำให้ศิลปินรักเราก็ให้เกียรติกันดีกว่า
อยากสื่อสารหรืออยากบอกเรื่องอะไรขอความร่วมมืออะไร
อืม ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกว่า ถ้าอยากให้ศิลปินรักเราเราก็ต้องให้เกียรติกันให้เกียรติกันแบบถ้าคุณให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติคุณถ้าคุณรักเราเราก็รักคุณ ใช่ ทำแบบนี้ดีกว่าเราก็จะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่าย อืม ค่ะ
insert จ้า insert ฝั่งนี้ insert ฝั่งนี้กับลูกกันนะ
ใช่ไหม
อ่ะถ่ายกับลูกก่อนถ่ายกับลูกก่อน
ลูกก็ไม่ถ่ายติดพุง ขยับไปใกล้ๆวันนี้ได้คนเดียว